สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้พามาเลาะอีกแล้วจ้า ชมของสวยงามไปด้วยกันกับวันว่างนะคะ มาเลาะหาดูต้นไม้ดอกไม้นิดหนึ่งค่ะ กระถางก็แปลกตามากนะคะ กระถางดอกไม้ต้นไม้สวยๆตั้งในบ้านค่ะ ประดับได้เลยค่ะ ห้างใหญ่ห้างขายดอกไม้ประจำเมืองค่ะสุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียว เลาะชมไปด้วยกันนะคะ ด้านนี้โซนดอกไม้ต้นไม้ในบ้านค่ะ ดอกอะไรจ๊ะนี่ดอกหน้าวัวหรือเปล่าคะ หาเอาพ่อใหญ่จะเอาอะไรก็หาเอาจ้ะวนไปเรื่อยค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ แขวนในบ้านอะไรบ้าง พอดีต้นไม้ในบ้าน จะเอาออกสองต้นค่ะ มันไม่งามแล้วอยู่หลายปีแล้วถึงเวลาโละ เราก็เลยมาหาดู ต้นใหม่ไปอะไรไปนะคะทุกคน ก็ตามกาลเวลานั่นแหละค่ะ เก่าไปใหม่มา แต่ละสิ่งแต่ละอย่าง ดอกชบาก็งามเหมือนกันนะคะ มาแล้วก็พาชมนิดนึงแล้วกันค่ะทุกคนค่ะ กระถางก็มีร้อยแปดพันชนิดเลยจะเล็กจะใหญ่นะคะ เลือกเอาค่ะ โซนทางนี้เป็นดอกไม้พลาสติกนะคะ ถ้าใครไม่อยากรดน้ำ พลาสติกก็ถือว่างามเหมือนกันเลยค่ะ ฉันก็สวยเหมือนกันแต่ฉันแค่เป็นดอกไม้พลาสติกนะคะ พลาสติกก็ใช่ว่าจะถูกๆนะคะทุกคนค่ะ ตกช่อแล้วเป็น สี่ห้าร้อยนู่นนะคะ นี่ค่ะโซนดอกไม้พลาสติก โซนดอกไม้แห้งก็มีค่ะ เลือกได้เลยค่ะ หรือจะให้เขาจัดเป็นเจ้าช่อให้ ก็ได้ค่ะโซนดอกไม้แห้งทางนี้ค่ะ อุ้ยดอกไม้พลาสติกก็งามมากนะคะ พาชมอีกนิดนึงแล้วกันค่ะ เดี๋ยวก็จะกลับกันแล้วค่ะ เพราะใหญ่ไม่รู้ได้ดอกอะไรต้นอะไรกันแน่นะคะ ทางนี้ก็สวยงามเชียว ส่วนทางนี้ก็สวยค่ะเหมือนดอกกระเจียวเลยนะคะทุกคน นึกว่าฉันอยู่ที่ชัยภูมินะคะ ส่วนทางนี้แคคตัสจ้ากระบองเพชรเล็กๆนะคะ ส่วนทางนี้ก็เสื้อผ้าหน้าผ่อนสำหรับทำสวนค่ะทุกคน รองเท้าบูทต่างๆก็มีนะคะ สารพัด เครื่องไม้เครื่องมือทำสวนค่ะ ชุดอุปกรณ์ต่างๆรองเท้า ขายครบวงจรจริงๆค่ะ รองเท้าหนังรองเท้าบูทมีหมดนะคะ ใหญ่โตมโหฬารสุดลูกหูลูกตาค่ะ ส่วนทางนี้ของใช้ต่างๆก็มีค่ะ ใส่กับก้งกับแก้ม แก้วกาแฟแก้วกาแฟก็มีนะคะ มีทุกอย่างจริงค่ะทุกคน อุ้ยอุ้ยส่วนทางนี้คือดินต่างๆค่ะ ดินที่ใช้กับต้นไม้นอกบ้าน ในบ้านนะคะ เราก็อ่านดูนะคะ เยอะมากค่ะ ครบวงจรจริงๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ